พี่น้อง มาเก็บดอกไม้พี่น้องมาเก็บดอกไม้ดอกไม้ธรรมชาติ มาเบิงพามาเบิงดอกไม้ธรรมชาติสวยป่ะพี่น้อง อู้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บดอกไม้ มือกล่องเมลานี <laughs> ดอกจองกี้ ดอกจองกี้ สวยงามตามธรรมชาติ เมลานีเบิงแน่เอาให้เพิ่นเบิงนะเมลานีอู้นเต็มป่าเลย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง สวยสวยเก็บได้ เก็บฟรี ดอกกันนี่จะออกก้อนหนาหนาหนาวโอ้ยออกก้อนหนาหนาพันตอง มาชมดูมาชมดู พี่น้องจ๋า ตามมาเลยเขามาในบงนี้ ไม่หลายนี่ในด้านนี้ อู้อ่อนซ้อน มามาพี่น้อง งามหลายงามหลายเลี้ยงเต็มป่าเลย เห็นบ่อุ้ยเหยียบกับพองกัน บอกแม่ได้ได้จังหน้าที่แล้ว โอ้ยงามเมลานีเมลานีพาเพิ่นยางเบิ่งไปยังสิเนี่ยเป็นเมลานีไปเลย เราจะคอยเออยางยางออกไปดูตวงวันนี้ก็ ถ่ายมาหาแม่ เอาไปใส่แจกัน สวยงามสวยงาม ธรรมชาติ โอ้ยงามอีหลี บ่ได้งามเล่นๆ ไปเรื่อยๆพาพี่น้องชมเมลานีเมลานีเว้าก็ได้ได้เว้าฝรั่งเศสก็ได้ <laughs> Tu peux parler ลูก vas-y.
Oh, je dis quoi?
Euh, parler français.
Moi, je suis caméraman.
Comme ça, maman, maman traduit en anglais ค่ะ อ่ะ Maman traduit en anglais เฉย
Oui. Ah, mais c'est bon.
หนาวเด้อพี่น้องหนาวหนาว เอ่อแดดดีแต่หนาว แต่ว่าแดดงามพูดพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ เต็มป่าเลย แต่แม่แม่ต้องไปทางนี้ให้แม่ลานี่ให้แม่ต้องไปทางนี้ ให้แม่ลานี่ จังมาที่แล้วบอกแม่เด้อลูกคอยหาเห็ด
Un, deux minutes
โอ๊ย
cinquante.
เท่านี้นึงเตสิตู้
Deux minutes cinquante.
เออพี่น้องคอยหาเห็ดหูหนูแม่คอยเห็นเพิ่นไปเก็บอยู่เยอรมันในบ่มีแม่ เอาหรือบ่ถุงมา บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
Oh.
พี่น้อง ถุงอยู่หั่น มาเด้อมาเก็บดอกไม้นำกันพี่น้อง ดอกไม้สวย
Tu prends beaucoup.
ๆ ฮะ
Tu prends beaucoup.
Oui, tu fais bouquet, chérie, tu prends beaucoup, c'est trop beau. Là, tu peux faire le tour comme ça, voilà. ดอกไม้ธรรมชาติ Je sais pas si je peux faire en direct, chérie.
Si t'es connecté à Wi-Fi, oui.
Ouais.
Si t'es si t'es connecté à Wi-Fi, ça peut marcher.
Non, on fait des vidéos déjà, c'est bon.
Oh,
Parce qu'il faut lire après.
c'est papa là-bas.
<laughs> พี่ทหาร พี่ทหาร <laughs> พี่ทหารมาคุมเซิงพี่น้อง เขาป่าต้องเอาคนมาคุมเซิงเพราะว่าอย่างมีแต่ผู้หญิงบ่ได้บ่ได้เอ่อมีแต่ผู้หญิงอ่าพี่ทหารถ้าพี่ทหารมามาเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาสิมาคุมเซิงแทน <laughs> แต่บ่ยืนคัดหลังอยู่พี่น้องแต่แนวผู้ชายเนาะผู้ชายกับดอกไม้ก็จังว่าละวะเนาะแต่ผู้หญิงกับดอกไม้ของคู่กันพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อเปิ้นราตรีพี่ไม้มาเด้อมาเด้อมาเก็บดอกไม้เด้อพี่บัวพานมาเก็บดอกไม้เด้อพี่น้องกันสุขุสุคนแต่บอกผู้ชายไอ้ตุ้ยเจ้าเก็บว่าเบาใจไอ้เสน่ห์คือบ่สะอ่อนดอกเนาะผู้ชายเนาะบ่คือผู้หญิงให้เพิ่นเบิ่งไปลูกเบิ่งพุ่นเบิ่งดอกไม้เบิ่งดอกไม้สิสดชื่นกว่าเบิ่งแม่อีหล่า <laughs> เวลานี้อยากหัวพี่น้องไปว่าเบิ่งดอกไม้สิสดชื่นเออไปเรื่อยๆลูกโอ้ยพุ่นอะไกลๆก็มีอีกอ้อมเลยบอกก็ได้เด้อลูกเด้อ
Ah. <laughs>
Il faut parler ลูก Tu peux donner le nom aussi.
Ah bah, ce sont des jonquilles. Jonquilles qui poussent dans les forêts. C'est très beau et il y en a plein. Après, on peut les cueillir pour faire des bouquets, pour les offrir, ou on peut les, les dé- déplanter pour les planter dans le jardin. Avec une pelle, on creuse. Hmm, ouais. Mignon.
Ah, tu veux que je vienne?
มิลานี่มาเบิ่งเห็ดเบียร์ลูก
Hmm.
มิลานี่มาเบิ่งเห็ดเบียร์ <laughs> เต้นเต้นอยู่ในป่า <laughs> แล้วไม่สิเต้นอยู่ในป่า <laughs> มาเบิ่งเห็ดลูกเบิ่งเห็ดเบียร์
Hein? Ça, c'est mauvais. euh.
เออเห็ดเบียร์ mauvais champignon
Hmm.
กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็ดเบียร์ออกยามนี่เนาะ Champignon mauvais champignon chérie มาแล้วพี่ทหารเอาถุงมาให้แล้วข่อยเอาเสียมมาพร้อมพี่น้อง เอาเสียมมาพร้อมข่อยสิมากินไปปลูกอยู่สวน Tu peux passer les sacs chérie? นี่เอาเสียมมาพร้อม เอาเสียมมาพร้อมพี่น้อง <laughs> เสียมเสียมมานี่เอามาจากเมืองไทยพี่น้องฮิรันยิกฮิรันยิก เอามาจากเมืองไทย เอามากิมเห็ดไข่ฝรั่งเศส อันนี้ข่อยสิข่อยสิเอามากิมเอาไปปลูก เอาไปปลูกบ้านเฮาก็ได้นี่ เอากิมให้เบิ่งเด้อนะแม่กิมให้เพิ่นเบิ่งก่อนเอาตอใดดี เอาตอมีดอกเนาะ อันนี้งามนะลูก
Sur les...
อืม
Ah,
กิมไปปลูกก่อน
tu vas les manger?
ฮะ
Tu liquines.
กินหยังกินไผว่าสิกินดอกไม้แม่นบ่ได้ลูกบ่ได้ โอ้ยเสียดาย
Trop, trop dur?
เว้ยมันคือแข็งจังซี่ไอ้เสน่ห์มาขุดดอกไม้ให้แน่นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วบ่เอาไปหลายดอก เอาไปพ่อได้ปลูก นี่เป็นจังซี่พี่น้อง เขาบ่เขาบ่ว่าเด้ นี่เป็นจังซี่ เห็นปะเป็นแบบนี้ หัวมันเป็นแบบนี้ แล้วบัดนี้มันมีหมากมีดอกพี่น้อง มีหมากมีมีหมากแล้ว มันก็สิโลนโลนแล้วมันก็เลยขึ้นเป็นป่านี่ป่าอ้อมเลย
huit minutes quarante.
ฮะ
huit minutes quarante.
ปีมีห้องจะเฟลูตูนเดช้าลูก
Ouais.
เออเดี๋ยวแม่สิเห็นมื้อนี้แม่สิถ่ายรูป
<laughs>
ยาวหลายคนสิบ่เบิ่ง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอ้อมแล้วลูกอ้อมไปเฟลูตูคำเศร้าอู้พูดอะย่างอ้อมไปเลยลูกย่างอ้อมไปเลยไอ้เว้าก็ได้เด้อเว้าก็ได้
Mmh.
เว้า
Oh, rien.
เออ งามอีหลีงามอีหลีสะอ่อน นี่ เอาอยู่หนึ่งแค่นี้ เอาพี่น้องมาชม Dans les fossés, là-bas, là, c'est trop beau. Va, photo avec toi.
Il y a des jonquilles dans le fossé?
Ouais, regarde ici, là, c'est trop beau. เออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปทางนี้ ขึ้นฮอดอยู่โพ้นแหม่ เห็นบ่พี่น้องในมันโลน โอ้หู้หยังหู้หยังหูหนู มีฮอดหู้หู้อีหยังล่ะฮะ อ๋อรูอะไรเอ่ยหู้หยังล่ะเมลานี่
Peut-être renard ou lapin.
เออหู้หู้กระต่าย เป็นหู้เห็นบ่พี่น้องเห็นหู้บ่
<laughs>
อืม
Il voit rien, c'est tout noir.
เห็นหู้บ่ โอเคเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกกดติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณที่เข้ามาชมดอกไม้นำกันเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายลูกปิด